มาดูโจทย์เสริมกันนะครับ ข้อแรกครับ ถ้า y เท่ากับ square root เจ็ดส่วนห้า แล้ว สามสิบห้า คูณกับ y บวกหนึ่งส่วน y ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ a หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด b หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ c หนึ่งร้อยหกสิบเก้า และ d หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เราลองกระจายตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมครับก็ได้ว่าเป็น สามสิบห้า คูณด้วยหน้ากำลังสองถูกไหมครับ คือ y กำลังสองบวกด้วยสองคูณหน้าคูณหลังครับ แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองก็คือหนึ่งส่วน y กำลังสองนั่นเองครับ คือจริงๆตรงนี้คือหนึ่งส่วน y ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วเรากระจายสองเข้าไปทั้งเศษและส่วน ครับหนึ่งกำลังสองก็เป็นหนึ่ง y กำลังสองคือ y กำลังสองนั่นเขียนในรูปนี้ได้นะครับ ต่อมาครับเท่ากับสามสิบห้าคูณกับ y กำลังสองบวกด้วยสองครับ เพราะว่า y กับ y ก็ตัดกันไปครับ แล้วบวกด้วยหนึ่งส่วน y กำลังสองทีนี้ ก็คือเท่ากับสามสิบห้า y กำลังสองครับ บอกว่า y เท่ากับ square root เจ็ดส่วนห้าดังนั้นจะได้ว่า y กำลังสองครับ ถ้าเรายกกำลังสองทั้งสองข้างจะได้ว่า y กำลังสองเท่ากับเจ็ดส่วนห้านั่นเองครับ งั้นจะเท่ากับเจ็ดส่วนห้าครับ บวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งส่วน y กำลังสองในเมื่อ y กำลังสองคือเจ็ดส่วนห้า หนึ่งส่วน y กำลังสองก็คือห้าส่วนเจ็ดครับ คือกลับเศษส่วนกันนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเราเอาสามสิบห้าคูณเข้าไปนะครับ ก็จะได้ว่า พจน์แรกครับสามสิบห้าคูณเจ็ดส่วนห้าก็จะเป็นห้าตัดกับสามสิบห้าเป็นเจ็ดถูกไหมครับเจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้าบวกด้วยสามสิบห้าคูณสองครับคือเจ็ดสิบและบวกด้วยสามสิบห้าคูณห้าส่วนเจ็ดครับเจ็ดห้า สามสิบห้าถูกไหมครับห้าอ่าแล้วก็ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้านะครับ อ่าก็จะได้ว่าเป็นสี่สิบเก้าบวกเจ็ดสิบบวกยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองครับตอบข้อ B นะครับ อ่าดังนั้นข้อนี้ไม่มีอะไรมากครับคือกระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมาครับจากนั้นเอาค่า y เท่ากับ square root เจ็ดส่วนห้าเนี่ยเข้ามาแทนนะครับแล้วก็กระจายคิดเลขออกมานะครับก็จบครับ
อืม